BeeStation ออกตัวใหม่มาแล้วครับ ชื่อว่า BeeStation Plus นะครับเฮ้ยมีความแตกต่างอะไรกันระหว่าง BeeStation ธรรมดากับ BeeStation Plus ก็คือว่า BeeStation Plus อะครับ จะสามารถลงซอฟต์แวร์เอาไว้ดูหนังได้ เฮ้ย แล้วลูกค้าเก่าอย่างผมที่ผมมี BeeStation ธรรมดาอยู่อะผมลง Plex ไม่ได้เหรอ ผมลง Plex ไม่ได้เหรอ BeeStation ออกตัวใหม่มาแล้วครับ ชื่อว่า BeeStation Plus นะครับ ที่ไปที่ไต้หวันเนี่ยก็คือไปจับตัวจริงมาละ ตัว body อ่ะมันคือเท่าเท่าเดิมเลย เพราะว่าตัว body เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเพิ่มก็คือไซส์ฮาร์ดดิสก์ที่เปลี่ยนไป แล้วก็เปลี่ยน CPU ข้างในใหม่นะครับ วันนั้นเนี่ยที่ผมไป Computex ก็เลยไปถามกับเขาไปถามทาง engineer ที่เป็นคนไต้หวันว่า เฮ้ยมีความแตกต่างอะไรกันระหว่าง BeeStation ธรรมดากับ BeeStation Plus แน่นอนสิ่งที่แตกต่างกันง่ายๆเลยก็คือขนาดไซส์ฮาร์ดดิสก์ถ้าเป็น BeeStation ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่4 TB แต่ BeeStation Plus เนี่ยครับจะอยู่ที่8 TB แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือ CPU ด้านใน ซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่า CPU เท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองไปดู Data Sheet ว่าเป็นยังไงเนาะแต่คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่า BeeStation Plus อะครับจะสามารถลงซอฟต์แวร์เอาไว้ดูหนังได้ ชื่อ Plex Server หลายคนที่มีความรู้ด้าน IT อยู่เนี่ยหรือว่ามีคนมีความรู้ด้าน Media Entertainment เนี่ยก็จะพอรู้ว่า Plex Server เป็นซอฟต์แวร์ที่มันมีมานานแล้ว แล้วก็เคยที่จะติดตั้งอยู่ใน NAS แล้วครับ ตอนนี้มันก็สามารถลงใน BeeStation Plus ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเอาหนังมาเก็บอยู่ใน BeeStation Plus เราก็สามารถที่จะดูผ่านแอป Plex Server ไม่ว่าจะผ่านมือถือแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าจะเป็นทีวีบางรุ่นอย่าง Android บางรุ่น หรือว่าจะเป็นพวก Samsung ก็ลง Plex ได้LG ก็ลง Plex ได้ก็คือทุกอย่าง stream มาจากตัวตรงส่วนกลางได้หมด ก็คือนั่นหมายความเป็น BeeStation Plus นะ ซึ่งผมก็ถามเขาว่า เฮ้ย แล้วลูกค้าเก่าอย่างผมที่ผมมี BeeStation ธรรมดาอยู่อะผมลง Plex ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับ จะต้องเป็น BeeStation Plus เท่านั้น เพราะว่าเขาบอกว่า CPU มันเปลี่ยน แต่ผมยังไม่ได้เคยลองนะ ว่ามันจะ work หรือเปล่า เพราะผมบอกว่าเมื่อผมเคยลองเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนเนี่ย ผมลอง Plex กับ NAS มันไม่ work เพราะว่าเราเปิดซับไทยเนี่ยซับไตเติลไทยเนี่ย มันทำให้ต้องมีการ render ใหม่ทำให้มันกระตุก ก็เลยเป็นข้อคิดไว้ว่า เอ้ยถ้าเกิดวันนี้ใครสนใจ BeeStation Plus อยู่ แล้วก็คิดว่าจะเป็นถ้าเป็นหนังนะครับ ก็ลองเป็น concern ดูก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางผมไม่ได้การันตีว่ามันจะ work 100%สำหรับการที่ดูหนังฝรั่ง แล้วก็เปิดซับไตเติลไปด้วยนะครับ ก็อัปเดตข้อมูลเป็นเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ